สวัสดีครับ ตอนนี้ ผมก็อยู่กับช่อง น้องมวยไทยนะครับวันนี้ผมก็ มาอัดคลิป เล่น Rolling Sky นั่นเองนะครับ อัดคลิปนะ ก็วันนี้ไม่ได้อัด เกม Free Fire นะ อันนี้ผมอัด Rolling Sky นะ นี่ ผมขอเปิดก่อนนะครับท่านผู้ชม วัว8ลูกนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นด่าน ตรุษจีนนะครับ ก็คงขอโฆษณาแป๊บหนึ่ง นี่ Rolling Sky เต็มเรื่องเลยฮะ
ป้า ไปล้างจาน
เต็มเรื่องเลย
ซักผ้าด้วย
ก็รอสักครู่นะฮะ รอสักครู่นั่นเอง นี่ด่านตรุษจีนมานะครับ ก็จะเป็นลักษณะปี 2019 ก็ผมก็เคยเล่นแล้วนะฮะ มันยากอะนะครับ สมควรที่มันจะยากอะมันทำไมมันยากขนาดนั้นด่านนี้ ได้แค่ ไหนแค่นั้นน่ะ เอ้ย ผมได้19เองครับ ทำไมผมได้19อ่ะ
โอ้โหกายหงิดคุกเข่าลงไปแล้ว
เอาใหม่นะ คือมันแบบ ต้องใช้สมาธิมากเลยนะครับท่านผู้ชม แป๊บตึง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  ตึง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  ตึงตึงตึง โอเค โอ้โห โอ้ย อ๋อ ลืมไปครับ มันต้องไปทางนี้ ปิดเลยฮะ เมื่อไหร่มันจะมีโลกกันวะ ท่านผู้ชมพี่น้อง
ไปไปไปมา ไปเอามา
โอ้ตายนี่ฮะ ท่านผู้ชมก็ ต่อไปผมจะเล่นด่านโน้ตนะฮะ
มาไม่เอาแล้ว หมดเวลาแล้ว
แป๊บอ่านคลิปก่อน
หมดเวลาแล้วเนี่ยบ่ายโมงแล้ว
แป๊บ อันนี้นะครับด่านนูตโอ้โหด่านนูตไม่เจอเอ้ยด่านนูตอะไรด่านอะไรอ่ะ วันนี้ก็ขอเล่นด่านไอ้นี่แล้วกันฮะ Desert นะ Desert Eagle นะฮะ ด่าน Desert นะครับที่มันเป็นปืน แรงฮะ คือ Desert Eagle นะครับก็ไปเล่นได้เลยครับ ท่านผู้ชมก
เอามาเก็บนะโม็เดี๋ยวบอกแม่ละ มันห่วงเล่นเกมทำไมต้องเปิดให้มันเล่น ฮะ ฮะ
เดี๋ยว ขออัดคล
เดี๋ยว
ิ
ทำไมต้องเปิดให้เล่นด้วย
ปก่อนอัดคลิปก่อนดิ อัดคลิปก่อนสิ โอ้อุตส่าห์อัดคลิปมาตั้งนานแล้วเนี่ย ท่านผู้ชม ดูฮะ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ขอเล่น Desert กระดานนี้ก่อนนี้ จะเก็บเพชรหมดไหมไม่รู้นะครับ
ยังไม่เตรียมเลย
ท่านผู้ชม อันนี้มันทำ Google Form นะครับแต่ ผมลืมไปครับผมลืมบอกไปนะฮะว่าโรงเรียนผมหยุดนั่นเองครับทำไมผมถึงมาทำคลิปตอนนี้รู้ไหมครับผมจะบอกว่า ญาติฝั่งเพื่อนติดโควิดนั่นเองครับ
เฮ้ ปากเยอะเยอะ
นั่นเองนะครับท่านผู้ชม ผมก็เลยหยุดถึง1 มีนานั่นเองนะครับท่านผู้ชม
ปากหมาปาก
<laughs> ตายเลยไอ้นี่สมาธิเล่นจริงๆจริงๆผมได้100นะเอาใหม่เอาใหม่ ผมได้รับ แคม แรป มาดิ
ไหนดูอะไร
โอ้ไม่ไหวเลย ดูดีว่าฝีมือ Rolling Sky คือผมไม่ค่อยพัฒนานะผมจะบอกให้ บอกเลยฮะ บอกเลยเดี๋ยวใหม่นะเอาใหม่นะ ผม มัวแต่เล่นเกม Free Fire นะฮะ ผมก็เลยไม่ได้ค่อยเล่นเกม Rolling Sky ดูดิว่าผมจะลืมไหมฮะ เข้าทาง มันก็คอยดูยากเหมือนกันนะฮะ
เปิดเรียนแล้วได้แล้วครับ
ครับผม เขาบอกเปิดเรียนไรเขาบอกต้องทำ Google Form นะ
เปิดตอนเรียนครับ เร็วๆ
อ๋ออันนี้มันไม่ใช่ตอนเรียนนี่นะ
นี่มาดู
เก็บเพชรไม่เป็นไรครับท่านผู้ชม
นี่
มันจะกล้าเพชร
กิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้
อ๋อ
เร็วๆ
โอเคได้ครับจะเสร็จแล้วครับ
วางเดี๋ยวนี้เลย
นี่ครับผมเข้า100
อยากจะให้เขาล็อกไหมนะโม ฮะ อยากให้แม่ล็อกใช่ไหมที่ให้บอก
ไม่หมายถึงว่า คือเดี๋ยวอนุญาตแป๊บนึงนะครับผมขอตัดต่อคลิปไปคุยประเด็นก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะ เอาก็ ผม เคลียร์ปัญหานี้คือผมไปทดสอบวิชาดนตรีนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ก็ใช้เวลาไม่มากนะครับก็กุญแจซอนคืออะไรอะไรประมาณนี้ก็ผมก็อยู่ป.4 นะ เดี๋ยวผมเล่นด่านแคสซี่ต่อเลยครับ เมื่อกี้จำไม่ได้ว่าถึงด่านไหนแล้ว
นะโมยายบอกให้ติดต่อป๊าป๊า
เหรอ
ต่อก่อนเรียนจบแล้ว
นะครับท่านผู้ชม มาติดต่อตอนไหนก็ได้ มันมีเวลา
เขามีนัดเวลา
บอกเมื่อวานแล้วไง
น้องโมต้องเรียน 19:30
4 โมงไง ใช่เดี๋ยวเหรอใช่เรียน1 ทุ่มครึ่ง
4 ทุ่มหนึ่งต้องมาส่งผมที่ห้องเพราะว่ามีเรียน พิเศษอีก
โอ้ย ใช่มันต้องมีเรียนพิเศษอีกใช่ไหม เดี๋ยวได้ครับ
1 ทุ่มต้องมาผมมาส่งผม
อยู่ในมือของท่านลอร์ด
1 ทุ่มต้องมาส่งผมนะครับ
นัดก่อนว่าป๊าป๊านัดยัง
ป๊าบอก ต้องนัดน่ะ
นัดก่อนนัดก่อน
นัดก่อน
พิมพ์ไปเลย
เดี๋ยวก็ได้ครับ โอ้ผมชอบเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะครับท่านผู้ชม
พิมพ์ไป
โอ้ คือมันพลาดวะมันเสียกำลังใจเลย ชมโอ้ ย เข้าทรง เก็บทรงไม่ค่อยได้เก็บทรงไม่ค่อยอยู่ ก็เมาอยู่ดีเป็นพลังของไทย ก็ โอ้ อ้าย พลาดอ่ะ
ความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรอยู่ในมือของท่าน
เราไปด่านอันนี้ดีกว่า ลองดู <coughs> แป๊บนึงอ่ะ เดี๋ยวจะซื้อลูกบอลฟักทองให้ดูนะ แล้วก็เล่นด่านอันนี้นะฮะ ด่านโน้ตนะฮะ อะไรไม่รู้อ่ะ อุ้ยผมเสียวว่ะผมตรงไปดีกว่า 1 2 3 ตัด ทำตัด360องศาฮะ ได้แล้วครับ ให้79ฮะครั้งแรก
ความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรอยู่ในมือของ
โอ้โห นิว ลีคุณผู้ชม 79ไปเล่นด่านนี้แล้วกัน เอ้ย ด่านนู้นอ๋อ ลืมไป นี่ทำไมผมเป็นคนขี้ลืมนะ มีด่านอะไรดีนะเนี่ย นี่ผมขอบาส มัน83
ความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรอยู่ในมือของท่านลอร์ด
ด่านนี้79โอ้ย
ความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรอยู่ในมือของท่าน
เดี๋ยวครับ ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย คือมันตกตรงไหน
ความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรอยู่ในมือของ
คือแบบผมเกลียดโฆษณานี้มากเลยครับทำไมมันไม่อาซันนะครับ อาซันไอ้นั่นน่ะ ที่ผมเล่น Rolling Sky คราวที่แล้วอะ อาซันอย่างเงี้ย ผมเกลียดโฆษณานี้มากเลยครับ คือแบบจะโฆษณาทุกคลิปเลยเนี่ย แต่ผมก็เริ่ม รู้สึกว่าเบื่ออาซันแล้วนะฮะ โฆษณาอาซันนะฮะ Shopee อะ ส่งฟรีทั่วไทยอะ ไม่เห็นจะฟรีตรงไหนเลยฮะ โอ้โหท่านผู้ชม เนี่ยผมเบื่อโฆษณาเนี้ยครับ
ความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรอยู่ในมือของท่านลอร์ดแบบ
ของใครก็ได้อะไม่ขอตังใคร นานไหมตา ยาครับนานไหมเนี่ยคิดว่า
29
เก่าอะนะ ตาเคยทรงผมแบบนั้นไหมอะครับ เคยทรงผมแบบนั้นไหม
ยายอายุ19
ตอนนั้นเหรอ
อืม
นี่ฮะ ต้องมาฟังปัญญาอ่อนอีกก่อนฮะ
ความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรอยู่ในมือของท่านลอร์ดแบบคุณ
ป้า ไปล้างจาน
โหแป๊บนึงดิ
เออใช่
ซักผ้าด้วย
โหลดเลย
โฆษณานี่น่าสนใจ เอ้ยเดี๋ยว ใจเย็น อีกและป้าไปล้างจาน
ความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรอยู่ในมือของท่านลอร์ดแบบคุณ
ป้า ไปล้างจาน
โหแป๊บนึงดิ
โอ้ยด่านนี้นั่นเอง โอ้ยลืม
ความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรอยู่ในมือของท่านลอร์ดแบบคุณ
ป้า ไปล้างจาน
โหแป๊บนึงดิ
ซักผ้าด้วย
โหลดเลย
โอเค
ความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรอยู่ในมือของท่านลอร์ดแบบคุณ
ป้า ไปล้างจาน
โหแป๊บนึงดิ
ซักผ้าด้วย
ลองด่านนี้ดิ คือด่านนี้ผมก็ยังจำไม่ได้จริง
ความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรอยู่ในมือของท่านลอร์ดแบบคุณ
ป้า ไปล้างจาน
โหแป๊บนึงดิ
ซักผ้าด้วย
ก็ท่านผู้ชมครับก็ประมาณนี้นะฮะ กับการอัดคลิป Rolling Sky ก็ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแชร์ก็ฮัลโหลบ๊ายบายสวัสดีครับคุณครูที่เคารพรัก